สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ข่อยยายแอ๋วหัวเถิก กะมีคลิปสั้นๆ ของกระเทียมป่าอยู่ในสวนครัว มาอวดพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า เป็นหยังข่อยจั่งค่อยอยากอวดปะติจ้าพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งอันนี้นำข่อย มาเบิ่งอันนี้นำข่อยจ้า ข่อยก็เว้าลิ้นรัวลิ้นพันไปทั่ว ขอโทษเด้อจ้า เบิ่งอันนี้จ้าพี่น้อง เบิ่ง ข่อยสิให้เบิ่งคักๆ เปรียบเทียบกับมือข่อยเบิ่ง นิ้วมือข่อยเบิ่งเด้อจ้า แล้วเบิ่งดอกเพิ่นจ้าพี่น้อง ดอกเพิ่นใหญ่ใหญ่อวบกว่าที่ข่อยไปเก็บอยู่ในป่าอีก สิแม่นเพิ่นได้ปุ๋ยได้น้ำดี เพราะว่าข่อยหดน้ำแล้วข่อยก็ใส่ปุ๋ยอยู่หม่องนี้เนาะจ้าพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งอันนี้นำข่อยค่ะ เพิ่นสิมักฮ่มพี่น้อง ข่อยคิดว่ากระเทียมป่าเพิ่นบ่มักแดดเด้ ซุมอันที่ข่อยปลูก โทษทีเด้อจ้า แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวข่อยพาย่างมานี่ อันซุมที่ข่อยปลูกอยู่นี่เนี่ยพี่น้อง ตากแดดนี่เพิ่นสิบ่ค่อยงามปานใดเนี่ย เพิ่นต้นยาวต้นหยังอยู่ ก็สิพาเบิ่งฟ้าวๆ ไวๆ จ้ะ บ่อยากเฮ็ดคลิปยาว แค่มาอวดซื่อๆ ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง คันวินหัวก็ขอโทษเด้อ อันข่อยหดน้ำเพิ่นว่างหั้น แล้วข่อยเห็นแล้วข่อยเลยอดมาถ่ายคลิปอวดพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ ข่อยสะออนเพิ่นงามหลายเนี่ยจ้า แล้วเบิ่ง ข่อยว่าเพิ่นสิมักอยู่ฮ่มๆ จั่งซี้พี่น้อง เห็นบ่คะ แล้วเบิ่ง เบิ่งกอ กอบักใหญ่เลยพี่น้องนี่ กอใหญ่ เบิ่งดอกเด้อบัดเนี่ย ดอกก็ใหญ่ก็งามก็อวบดีพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ งามกว่าซุมอยู่ในป่าอีก เพราะว่าก็สิได้ปุ๋ยแหละเนาะจ้า เพราะว่าข่อยก็ใส่ปุ๋ยตลอด อยู่หม่องนี้มันเป็นป่า อันต้นราสเบอร์รี่ข่อยพี่น้องเนี่ย เป็นสวนครัวข่อยปลูกราสเบอร์รี่ เบิ่งต้นกล้วยข่อย เห็นบ่พี่น้อง จักสิยังบ่ยัง ข่อยมาปลูกปีกายนี่จ้ะ ข่อยบ่ได้อันย้ายเพิ่น ข่อยเพิ่นตากฝนตากหนาวตากหยังไปทั่วอยู่หั่น เอ้า ต้นอิหยังมาเกิดอยู่หั่น โทษทีพี่น้อง เดี๋ยวข่อยขอดึงออกก่อนเด้อ ต้นนี้สิเป็นต้นไม้ใหญ่เด้นี่ ใหญ่เติบอยู่นี่ โอ๊ย ตาย โอ๊ย ดึงบ่ออกพี่น้อง ข่อยสิได้เอาเสียมมาจกออกเอา นี่แหละจ้าพี่น้อง ยายแอ๋วก็มีอันกระเทียมป่างามๆ ดอกกระเทียมป่างามๆ อวบๆ มาอวดเท่านี้ก่อนเด้อจ้า จั่งพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปใหม่เด้อ คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่จ้า เบิ่งความงามของเพิ่นซะจ้า โชคดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ